สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่อยู่กับช่องสอสับกิริยาเก่าครับผม วันนี้เบิ่งลูกชายเสี่ยไก่ครับไถนาครับพ่อเหนียวเหนียวนี่ครับ ฝนตก มือก้อนครับ หนักแห้งครับผม พ่อเหนียวเหนียว อันนี้ไถ ไถรอบที่สองนะครับผมไถรอบแรกปุ๊บแล้วก็มาปั่นไว้แล้วก็มาไถอีกครับนี่ เพิ่นว่าสีดำเอาครับเจ้าของนาหน้าสิบเอ็ดไร่ครับผม ผมไถมาเบิดแล้วครับผมครับผม นี่ครับเหลืออยู่สองงานครับ งานหนึ่งอันนี้งานหนึ่งกำลังไถครับ หน้าสิบเอ็ดไร่ครับ สุดยอดครับ หลังบ้านหลังไงครับผมกำแพงขาวสูงครับ เลือกความคิดครับผม หลังบ้านหลังไงครับ นี่ผมถอดมีสลีนออกครับ มันต้นรถครับทั้งสองต้นเลยผมเลยถอดออกเลยครับต้นรถ <laughs> เดี๋ยวกำลังหาแผ่นใส่ไหมครับเจาะแผ่นใส่ด่างนี่ครับ ลูกชายเสี่ยไก่เขาครับ จัดผมให้จัดผมเปิดห้องให้ครับให้ลูกชายเสี่ยไก่จัดการครับ ใช้ง่ายครับพี่น้องแต่มันเหนียว แดดกับแดดครับบัดนี้ ผมมาปั่นไว้เล่มเลยไทยง่ายครับ บอกว่าปั่นไว้บอกเป็นตาไทยเลยครับ <laughs> หน้าอาจารย์ครับผม อันนี้สิบเอ็ดไร่ครับมองนี้แล้วก็อีกมองหนึ่งสามไร่ครับบ่ใกล้กันหรอกครับ แต่ทางหนาเขาวานลัดแหละครับ <laughs> ทางเขามาผมต้องเข้ามาทางพีครับทางป่าหญ้า ต้องแล่นอ้อมครับ สิบเอ็ดไร่หน้าหกงานครับผม โอ้บ่แม่น <laughs> สิบเอ็ดไร่หน้าสี่สี่งานครับ ขุดสองงานไงครับอันนี้สองงานหน่อยทั้งผิด สี่งานผมบอกผิด หน้านี่จะบ่ต่ำกว่าสี่รอบครับบ่สี่รอบก็ห้ารอบนะครับผมว่า กว่าเราสิได้ดำนะครับผมอยากได้มาปั่นไว้อีกรอบนึงอยู่ผมว่า ผมว่ามิถุนาครับจังเราสิได้ดำผมว่า <laughs> แล้วกำลังตกกา อ่ะหลายครับพี่น้องส่วนนี้เร่งเร่งครับฝนสิตก แล้วอยู่บ้านขึ้นไปจากนี้ก็ตอนบ่ายก็ไปลงอยู่บ้านครับ อยู่บ้านมีแต่น้ำเลยครับขาวผามเลยครับผม แต่เพราะว่าน้ำลายนี่ไถง่ายกว่าครับถ้าบ่เหนียวๆนี่ไถยากผมบ่ค่อยอยากไถปานใด เบิ่งนี่แหละครับมันแล่นไปบ่ไกลนะครับเลยสามรอบเลยครับผมสิบ่ได้เอาหัวงานสี่รอบ <laughs> ไถนาบ่เอาหัวงานเลยครับนี่เอาหัวงานบ่เป็น ต้องให้ผมเอาหัวงานให้ครับ โอ้ย ฮ้อนครับพี่น้องห่มม่วงมันโซนตายไปแล้วครับ เขามาจูด เออมึงเห็นอะไรอยู่นั่นละบ่เลี้ยวง่ายดอกกูว่านี่ งานเดียวนี่ <laughs> คือก็หญ้าไว้ครับหญ้าไว้หลายครับ แต่ผมมาปั่นไว้ไถบ่ได้ครับฮ้องเบิด เป็นโนนแล้วทั้งหมด หน้าเพิ่นบ่เคยดันพอดี ไผมาไถให้ก็บ่ดันให้เพิ่นนะครับบ่เคลียร์เคลียร์ลงอันนี้ผมก็สิเคลียร์ลงเทื่อละหน้าเทื่อละหน้าให้เพิ่นครับ เฮ็ดเพื่อเอางานนะครับเฮ็ดให้เขาดีๆจักหน่อย <laughs> มันขับบ่คล่องเลยครับโอ้ยแล้วง่ายดอก ขับรถคนมันตื่นครับ แล้วครับมันวางพางกว่ามันสิวางลงได้มันเนี่ยมันเบลอด้วยครับ ขึ้นแล้วครับบัดนี้ปื๊บบัดนี้เอ้ยห่างไปเรื่อยพี่น้องห่างกระแจไปเรื่อย ผมสิบ่ได้เอาหัวงานสี่ห้ารอบนี่ครับ โอ้ยหิวนอนเลยพี่น้องตื่นแต่เช้า เช้ามาเช้าแฮงครับ หกโมงฮอดหน้าแล้ว <laughs> นี่ผม มาก็สิมาถอดน้ำบักจ้าบ่ได้ครับทางลงพุ่นครับแก้พุ่น ผมมากุ้มถอดน้ำบักจ้าเป็นว่า ว่าเขาต้องบุญเขาวานหลัดแล้วครับ ผมก็เลยเขาพาเขามาแล้วพี่ มันบ่แล้วง่ายพี่น้อง เบิ่ง มันสิไปปาด แก้อยู่ครับบัดนี้ เอาเอานี่ บ่ได้แต่งให้ครับ เดี๋ยวง่ายดอกของมัน เดี๋ยวให้มันครบสิบนาทีเดี๋ยวผมสิขึ้นเอง สิบ่แล้วง่าย มันแฮงโน่นแฮงปาดแจ้ไปแล้วอ้าวบัดนี้ <laughs> มันเก็บหัวงานบ่เป็นนะครับมันไถนา ให้หัดเอาเก็บหัวงานมันก็บ่หัด ยามผมมีธุระจั่งซี้มาไถแทนมันก็บ่หัดครับ บ่คล่องเลยพี่น้อง เสียแล้วมันอืดมันอืด ปาดแจ้ไปยังโกหัวงานบ่ฮู้เก็บครับ <laughs> เดี๋ยวมันมาอีกรอบนี้แล้วอีกรอบนึงอีกสองรอบครับเดี๋ยวผมสิขึ้นไป มันสิบ่แล้วง่าย ที่ ห้าโมงครับตอน ห้าโมงเช้า เอ้ยเร็วๆของของไอ้เตี้ย เลยครับที่ว่างหาง <laughs> ครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำหรับนะครับเดี๋ยว พอกันไหมครับคลิปหน้าหน้าน่าจะเป็นหน้าบ้านผมไปแล้วครับ ครับสวัสดีครับผม